สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับครูเก๋กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกในเรื่องราวที่น่าสนใจ และเป็นเรื่องใกล้ตัวพวกเราด้วยค่ะ นั่นก็คือเรื่องของพฤติกรรมที่ดูธรรมดา แต่จริงๆซ่อนจิตวิทยาเอาไว้อย่างลึกซึ้ง คุณเคยสังเกตไหมล่ะคะ ว่าในแต่ละวันเราทำอะไรหลายอย่างโดยไม่รู้ตัว บางทีก็เป็นแค่การขยับตัวเล็กๆ การใช้คำพูดบางคำ หรือแม้แต่การตัดสินใจง่ายๆ ที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่เบื้องหลังของพฤติกรรมเหล่านั้น กลับมีหลักจิตวิทยาที่ซับซ้อน ลึกซึ้ง ซ่อนอยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งมันก็มีผลต่อวิธีคิด ความรู้สึก และการตอบสนองของเราอย่างที่คาดไม่ถึงเลยนะคะ การเข้าใจพฤติกรรมเหล่านี้ไม่ได้ช่วยให้เราแค่รู้ทันคนอื่นเท่านั้น แต่เราก็ยังเข้าใจตัวเองมากขึ้นด้วย เข้าใจแรงจูงใจที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังการกระทำของเรา และนำมาซึ่งการปรับใช้เพื่อพัฒนาตนเอง พัฒนาความสัมพันธ์ เพื่อให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้ง่ายขึ้น วันนี้ครูเก๋จะมาเผย 7 พฤติกรรมที่ดูธรรมดา แต่จริงๆแล้วมีจิตวิทยาซ่อนอยู่ เตรียมพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ว่าก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปดูว่าพฤติกรรมที่แสดงออกในชีวิตประจำวันนั้น มันเกิดจากการคิดวิเคราะห์หรือเหตุผลอะไร เราถึงได้ทำพฤติกรรมเหล่านั้นออกมามันซ่อนอะไรอยู่นะคะ อันดับแรกมันมีผลมาจากจิตใต้สำนึก เรื่องของความคิด ความเชื่อ ความกลัว และประสบการณ์ในอดีต ที่มันฝังอยู่ในหัวสมองของคนเรานี่แหละค่ะ มันมักจะขับเคลื่อนพฤติกรรมของเราโดยที่เราไม่รู้ตัว ข้อที่2คือมาจากอคติทางความคิด สมองของเรามีแนวโน้มที่จะใช้ทางลัดในการคิด ซึ่งก็จะนำไปสู่อคติที่ส่งผลต่อการตัดสินใจและพฤติกรรมของคน ข้อ3มันมาจากอิทธิพลทางสังคมค่ะ เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องอยู่ร่วมกันกับผู้คนในสังคม พฤติกรรมของเราก็เลยได้รับอิทธิพลอย่างมากจากคนรอบข้าง จากสภาพแวดล้อม และบรรทัดฐานทางสังคม นอกจากนั้นข้อสุดท้ายมันมาจากกลไกการเอาตัวรอด บางพฤติกรรมเป็นผลมาจากวิวัฒนาการ เพื่อช่วยให้เราเอาตัวรอด และประสบความสำเร็จในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ค่ะ ทีนี้เรามาดู 7 พฤติกรรมที่ดูธรรมดา แต่มันซ่อนจิตวิทยาเอาไว้ ข้อแรกเลยนะคะ การพยักหน้า หรือว่าการเลียนแบบท่าทางของอีกฝ่าย คุณเคยไหมคะเวลาคุยกับใครสักคน แล้วคุณก็เผลอพยักหน้าตามเขา หรือว่าทำท่าทางคล้ายๆกับที่เขาทำ นี่ไม่ใช่แค่การตอบรับธรรมดานะคะ แต่มันเป็นพฤติกรรมที่เรียกว่า ผลกระทบจากการที่คุณได้เลียนแบบหรือ mirroring ค่ะ การเลียนแบบหรือ mirroring ซึ่งมันมีนัยยะทางจิตวิทยา เพื่อสร้างความผูกพัน เมื่อเราเลียนแบบท่าทางหรือคำพูดของอีกฝ่ายในระดับจิตใต้สำนึก อีกฝ่ายจะรู้สึกว่า เขารู้สึกผูกพันกับเรา เข้าอกเข้าใจเราเป็นพวกเดียวกัน และเข้ากับเขาได้มากขึ้น นี่แหละค่ะ จะนำมาสู่การทำให้เกิดการไว้วางใจ ข้อที่2มันเป็นการแสดงความเห็นด้วย การพยักหน้าเป็นการแสดงออกถึงการรับรู้การรับฟังการเห็นด้วย จะทำให้บทสนทนานั้นราบรื่นยิ่งขึ้น และมันยังเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นนกลไกทางสังคม ที่ช่วยให้เราเข้ากับบุคคลนั้นๆ หรือเข้ากับกลุ่ม หรือเข้ากับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีค่ะ ต่อไปข้อที่2 การตอบคำถามด้วยการถามกลับ เวลาที่คุณถามคำถามใครบางคน แล้วเขาตอบกลับด้วยคำถามอีกครั้ง เช่น คุณว่ายังไงล่ะ หรือแล้วคุณคิดอะไรว่าเรื่องนี้มันจะมีทางออกที่ดีที่สุด คุณคิดว่าไง นี่เป็นการหลีกเลี่ยงการตอบคำถามของเขานะคะ คุณอาจจะถามไปแล้ว แต่คุณดันโดนเขาถามกลับ มันมีจิตวิทยาซ่อนอยู่ว่า เขาซื้อเวลาคิดค่ะ บางครั้งผู้ตอบคำถามอาจจะมีเวลาในการคิดคำตอบระหว่างที่ถามคุณกลับ และที่สำคัญเขาจะกำลังประเมินสถานการณ์ด้วย หรือบางคนอาจจะมีคำตอบอยู่แล้วในใจ แต่เขาต้องการจะทดสอบความรู้หรือความคิดเห็นของคุณ เขาอยากรู้ว่าคุณมีความคิดเห็นยังไง มันสอดคล้องกับสิ่งที่เขารู้มามากน้อยแค่ไหน เขาก็เลยถามกลับ หรือบางทีเขาต้องการจะควบคุมบทสนทนานั้นๆ นี่เป็นเทคนิคที่ช่วยให้ผู้ตอบสามารถกลับเข้ามาควบคุมทิศทางของบทสนทนาได้ นี่แหละค่ะ การที่คุณถามคำถามใครสักคนแล้วเขาถามคุณกลับ มันก็เป็นเหตุผลดังที่พูดไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ ข้อ 3 การหยิบของที่วางอยู่ใกล้มือมากที่สุดก่อน คุณลองนึกถึงเวลาที่คุณไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต หรือเวลาที่คุณจะหยิบอะไรบางอย่างจากชั้นวางของส่วนรวม คุณมักจะหยิบชิ้นที่อยู่ใกล้มือที่สุดก่อน หรืออยู่ในระดับสายตาของคุณก่อน และนี่แหละค่ะ ก็เลยกลายเป็นหลักการของความสะดวกสบาย ที่เขาเอามาใช้ในการจัดวางตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้า หรือว่าเรื่องของสิ่งที่เขาจะต้องการดึงดูดความสนใจของเรา เพราะว่ามันจะช่วยลดการตัดสินใจ สมองของคนเรามักจะเลือกแนวทางที่ง่ายที่สุด เพื่อที่จะประหยัดพลังงานค่ะ นอกจากนี้การวางให้เห็นมองได้ง่าย ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนหยิบง่าย ก็เลยมักจะถูกเลือกก่อน และบางครั้งมันเป็นเพราะว่าความคุ้นเคยของคนเราค่ะ คนเรามักจะเลือกทำอะไรที่มันคุ้นเคย หยิบง่ายจับง่ายเห็นง่าย มันจะทำให้เราเกิดความรู้สึกมั่นใจที่จะเลือก เพราะฉะนั้นหลักจิตวิทยานี้ตามที่เขาขายของหรือห้างสรรพสินค้าใดๆ เขาก็มักจะเลือกวางของที่มีตำแหน่งที่คนจะเห็นง่าย และในล็อกนั้นๆ หากเราเป็นคนที่จะไปเช่า เพื่อที่จะไปขายสินค้าแล้วก็เราจะได้จ่ายราคาแพงมากกว่าสินค้าที่อยู่ในล็อกด้านในนะคะ และข้อที่ 4 ค่ะ การใช้คำพูดแบบเราหรือของเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนพูดถึงสถานการณ์หรือปัญหา โดยเขาพูดว่าเราหรือของเรา แทนที่จะเป็นฉันหรือว่าของฉัน อย่างเช่น เรามาลองหาทางออกกันดีไหม หรือนี่เป็นปัญหาของเราที่ต้องช่วยกันแก้ไข นี่แหละค่ะ มันไม่ใช่แค่คำพูดติดปากเท่านั้นนะคะ แต่มันเป็นเรื่องของหลักจิตวิทยา การสร้างความเป็นพวกเดียวกันค่ะ มันเป็นการแบ่งปันความรับผิดชอบ ถ้าเกิดเราบอกว่าของฉัน แล้วก็ไม่ได้พูดคำว่าของเรา มันจะฟังดูว่าเป็นเรื่องของเรา เอ้ย ของฉันเพียงคนเดียว และดูห่างเหินค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถใช้คำที่สามารถสร้างความรู้สึกร่วมกันได้ จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าตนเองเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม เป็นปัญหาเดียวกัน และสิ่งนี้จะช่วยลดความขัดแย้ง เวลาที่จะต้องมีการเผชิญหน้าหรือเชิญให้ร่วมมือให้แก้ไขปัญหา หรือให้หาทางออกใดๆ คุณมักจะได้รับความร่วมมือมากกว่านะคะ และข้อที่ 5 หลีกเลี่ยงการสบตา ในบางสถานการณ์คนเรามักจะหลีกเลี่ยงการสบตา ไม่ว่าจะเป็นการพูดโกหก การรู้สึกอึดอัด หรือการประหม่า การหลีกเลี่ยงการสบตาจะเป็นพฤติกรรมที่สื่อสารทางจิตวิทยาได้หลากหลายมาก เช่นเวลาคุณคุยกับใครแล้วเขาหลบตาเขาไม่กล้าสบตาคุณ 1 เขาอาจจะเกิดความไม่มั่นคงหรือความประหม่า บุคคลคนนั้นไม่มั่นใจไม่สบายใจกับสถานการณ์นั้นๆ หรือ 2 เขาอาจจะปกปิดความจริงบางอย่าง มันเป็นสัญญาณที่อาจจะบอกว่านั่นเขากำลังโกหก แต่ก็ไม่ใช่สัญญาณที่ตายตัวเสมอไปนะคะ คุณต้องดูองค์ประกอบต่างๆโดยรอบด้วย และข้อที่ 3 ความไม่เคารพไม่สนใจ ในบางบริบทการไม่สบตาอาจตีความได้ว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับผู้พูดเลย และข้อที่ 4 ความเกรงใจความอ่อนน้อม ในบางวัฒนธรรมการหลีกเลี่ยงการสบตาผู้ที่มีอาวุโสกว่า ก็เป็นการแสดงความเคารพอย่างหนึ่ง เหมือนกับเวลาเขาพูดอยู่เราไปจ้องตาเขาเขม็ง มันก็จะดูเหมือนกับว่าเราเสียมารยาท ดังนั้นคุณเลือกให้เหมาะสมกับผู้คนกับสถานการณ์ เลือกดูว่าสถานการณ์ไหนควรจะสบตาไม่สบตา หรือแม้แต่หากคุณจะต้องสังเกตใครสักคนว่าเขากำลังไม่มั่นใจไหม เขาปกปิดความจริงไหม เขาไม่เคารพคุณไหม คุณสังเกตได้แต่ก็ต้องดูบริบทอื่นๆรอบตัวประกอบด้วย และข้อที่ 6 การถามคำถามปลายเปิดซ้ำๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตอบคำถามไปแล้ว แต่ผู้สนทนาก็ยังคงถามคำถามปลายเปิดเดิมๆซ้ำๆ หรือคำถามที่ต้องการให้อธิบายเพิ่มเติมอย่างเช่น ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ หรือทำไมคุณถึงคิดแบบนี้กับเรื่องนี้คะ นี่ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาไม่เข้าใจที่คุณพูดนะคะ แต่หลักจิตวิทยาเบื้องหลังมันคือ 1. เขาต้องการข้อมูลเชิงลึก เขาต้องการทำความเข้าใจถึงสถานการณ์ถึงอารมณ์ถึงความคิดของคุณอย่างถ่องแท้ และข้อ 2 เขาต้องการตรวจสอบความเข้าใจ เพื่อให้แน่ใจว่าตัวเองเข้าใจถูกต้องในสิ่งที่สื่อสารหรือยัง และเขาต้องการที่จะกระตุ้นความคิด ต้องการให้คุณได้คิดวิเคราะห์ในอีกหลาย ๆ แง่มุม แล้วก็อธิบายเพิ่มเติม และนอกจากนั้นมันเป็นการแสดงว่าถ้าเขาถามคำถามถูกต้องกับเรื่องที่คุณกำลังพูดอยู่แปลว่าเขาสนใจ และอยากจะเข้าใจเรื่องที่คุณกำลังพูดนั้นเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ปิดท้ายด้วยข้อที่ 7 การที่เขาฟังและพยักหน้าอย่างช้าๆ พร้อมกับรอยยิ้ม สัญญาณนี้เป็นการบ่งบอกอะไร มันเป็นการที่เมื่อคุณอธิบายเรื่องราวแล้วอีกฝ่ายพยักหน้า แล้วก็ยิ้มเล็กน้อย เป็นพฤติกรรมที่ทรงพลังมากเลยนะคะ ในหลักจิตวิทยา เพราะมันแสดงให้เห็นว่าการรับฟังอย่างเข้าใจและการเห็นด้วย เขากำลังประมวลผล เขาเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณพูด และนอกจากนี้อาจจะแสดงว่าเขากำลังให้กำลังใจผู้พูด มันเป็นสัญญาณบอกว่าเขากำลังฟังอยู่ ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อคุณ เขาพยักหน้าเพื่อให้คุณสบายใจและกล้าที่จะเล่าแล้วก็พูดต่อไป นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกัน มันเป็นท่าทางที่สงบเป็นมิตร ช่วยสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัย น่าไว้วางใจและก็น่าที่จะพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ต่อไปนั่นเองค่ะ ทีนี้ทุกคนคะ พฤติกรรมที่ดูธรรมดาในชีวิตประจำวันของเรา ก็ล้วนแต่เป็นภาษาที่บอกเล่าเรื่องราวของจิตใจและสมองที่ซับซ้อน การที่เราเรียนรู้ที่จะสังเกต เข้าใจพฤติกรรมเบื้องหลังเหล่านี้ ก็จะทำให้เราไม่ได้เอาไว้เพื่อจะไปจับผิดใครสักคนนะคะ บางคนบอกว่าเราต้องรู้พฤติกรรมเหล่านี้เพื่อไปจับผิดผู้คนเพื่อไปสังเกตคนหรือเปล่า ไม่ใช่ แต่มันจะช่วยให้คุณน่ะเข้าใจผู้อื่นได้ดีขึ้นทำให้มีการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้น นอกจากเข้าใจผู้อื่น คุณยังจะเข้าใจตัวเองได้ลึกซึ้ง ตระหนักถึงแรงจูงใจที่แท้จริงของการกระทำต่างๆของคุณเอง และนอกจากนี้มันยังช่วยพัฒนาทักษะทางสังคม ซึ่งสามารถทำให้คุณเนี่ยปรับตัว และก็ตอบสนองได้อย่างเหมาะสมในทุกสถานการณ์ และคุณก็ยังจะมีชีวิตที่สามารถที่จะเข้าใจโลก และทำให้โลกใบนี้น่าอยู่มากขึ้นนั่นเองค่ะ ทุกคนคะ ครูเก๋อยากให้คุณลองนำความรู้นี้ไปปรับใช้ แล้วลองสังเกตดูรอบตัวนะคะว่า หลังจากที่คุณได้ใช้หลักจิตวิทยาพวกนี้แล้ว มันมีอะไรที่ซ่อนอยู่มากมาย มันทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปไหม หรือว่าสถานการณ์นั้นๆ มันอาจจะไม่ได้เป็นจริงตามหลักจิตวิทยาบอก คุณก็สามารถปรับใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในชีวิตของคุณเองได้ และแน่นอนค่ะ ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครูเก๋สเตชันไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ เราจะพัฒนาตนเองให้กลายเป็นคนประสบความสำเร็จ ให้กลายเป็นคนที่ดีในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในแบบของตัวเองนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้ ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไร พิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคย วันนี้อาจจะมีเสียงฝนสอดแทรกเข้ามาในคลิปหน่อยนะคะ ฝนกำลังตกอยู่พอดีเลย แต่ครูเก๋ก็ว่าอากาศก็ชุ่มฉ่ำและเย็นสบายดีค่ะ สวัสดีค่ะ